สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต๋งต๋งเซลล์ฟอร์ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูชุดแต่งเอเวอเรสต์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Everest Trend นะครับ ราคา 1,377,000 บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ไปเลย โอเคครับ แล้วก็จุดแรกนะครับเอเวอเรสต์ที่แต่งคันนี้นะฮะกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า FORD นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ 3 จุดเนาะ แล้วก็คุณลูกค้าสังเกตเห็นนะครับ ตัวนี้จะมี ตัวอักษรเอเวอเรสต์นะครับบนฝากระโปรงด้วย อันนี้ติดให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้านะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อด้วยนะครับ คิ้วล้อคันนี้นะครับจะเป็นแบบดำเงานะครับ เป็นคิ้วล้อเรียบนะครับ แล้วก็สังเกตว่าคันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กยาง ตัวนี้จะเป็นยางโตโยนะครับ แล้วก็ลายแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นของเวกนะครับ ตัวนี้สวยๆหล่อๆเลย ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ชอบแม็กลายอื่นสามารถส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ผมมีลายให้เลือกหลาย ๆ รูปเลย แล้วก็ยางมีหลายยี่ห้อเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ไปเลย โอเคครับ แล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับ ตัวนี้สังเกตไหมครับว่าไฟท้ายนะครับจะไม่ใช่ตัว Everest 10 เนาะ ตัวนี้เปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับ จะคล้ายๆกับรุ่นสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็มีคาดเอวด้านหลังนะครับ ตัวนี้เวลาเหยียบเบรกจะมีคำว่า Everest สีแดงขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งวิกเตอร์เช่นกันนะครับ ชุดแต่งวิกเตอร์จะมี 3 ชิ้นนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลัง แล้วก็คิ้วล้อเนาะนะครับ มาพร้อมกับท่อคู่ด้านหลังนะครับ เป็นท่อคู่หลอกเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับ ไปเลย โอเคครับ แล้วก็มาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ โปรโมชั่นท้ายคลิปของเรานะครับนะเดือนนี้เนาะมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ดอกเบี้ย 0%ด้วยนะครับ แล้วก็มีพร้อมชุดแต่งด้วยสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจสามารถติดต่อผมนะครับต๋งต๋งเซลล์ฟอร์ดนะครับได้ที่เบอร์โทร 062-595-4464 นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการมาเจอผม หรือต้องการมาดูรถตัวจริงนะครับ ได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขาพระราม 4 นะครับ แล้วก็ ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ